โอ้ยเอา
พี่มาเร็วดิ
แป๊บนึง
ไฟลวกเร็ว
พี่เก็บอาการเร็ว ผู้ชีพดู
หายใจเย็นหายใจลึกๆหายใจลึกๆ น้ำปวดที่ผ้าบิวน้ำปวดหายใจลึกๆเลยพี่
ตามที่เห็น
เขารออยู่
มาแล้ว
พี่แป๊บนึง น้ำหมดเลยไฟไม่ไหม้แล้วตัดน้ำหมด โอ้ยบล็อกซ้ายฝาเดี๋ยวมันดิ้น
เบิร์นที่ใบหน้าที่แขนแล้วก็ที่ขาประมาณ 60%
ฮะ
ไอตอนนั้นเราทำอะไรอยู่นะ
ผมอยู่หน้าบ้าน
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันมีควันออกมาพี่ควันแบบเต็มซอยเลยผมก็วิ่งมาดูแล้วคราวนี้เห็นน้าอ๋อยอ่ะเขาอยู่ในบ้านเขาคลานจะคลานออกมาผมก็ไปดึงเขาออกมา
ตอนนั้นเขาคลานออกมาแล้วยัง
ใช่ครับอยู่ตรงหน้าประตูแล้วแต่เขาออกมาไม่ได้อะผมก็เลยไปดึง
ตอนนั้นเห็นยังไงบ้างตัวแก
โอ้ ก็ลอกเริ่มลอกแล้วอ่ะหนัง
แกบอกไหมแกได้พูดอะไรไหม
เขาบอกช่วยด้วยผมก็เลยออกไปดึงมา แต่ควันมันเริ่มจากบนหัวนอนเขาตรงกระจกอะพี่แล้วมันก็เริ่มลามเลยขนาดนั้น
ตอนนั้นมีเปลวเพลิงเยอะไหม
ก็เริ่มเยอะแล้วพี่กระจกเริ่มแตกเลยแล้ว ตรงหน้าบ้านเขาอะ
อ๋อเราก็ดึงคนเจ็บออกมาเลย
ดึงออกมา
ตอนนั้นเขาถูกไฟไหม้แล้วถูกไหม
ใช่ครับไฟเขาคลอกตามตัวแล้วอะตอนนี้ผมเห็น
แกอยู่กับใครอะพักกับใคร
อยู่คนเดียวครับแต่ว่าเขาเป็นโรคหลายโรคเลยเดินไม่ได้ด้วย
อ๋อเป็นผู้ป่วยอยู่แล้ว
ครับ